ฮัลโหล lifestyle by somsa วันนี้ส้มซ่าจะมา ทำกระเป๋านะคะ กระเป๋าที่ว่าใส่ตังเหรียญอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ นะคะส้มซ่าจะพามา DIY นะคะ ใส่ไอ้นี่นะคะ ใส่ซิป มาค่ะส้มซ่าเตรียมแผ่น อันนี้7 นิ้วครึ่ง7 นิ้วครึ่ง7 นิ้วครึ่งค่ะ ส้มซ่าจะพามา DIY ถ้าสมมุติว่าคุณแม่บ้านนะคะ ไม่มีจักรเหมือนส้มซ่าอย่างเงี้ย ก็เย็บมือก็ได้นะคะ ใส่ตังเหรียญหรือใส่พวกบัตรประชาชนแยกออกมานะคะ เพราะว่า ส้มซ่าน่ะไปใส่บัตรประชาชนกับเหรียญนะคะปนกัน ถ้าเป็นซองนี้เป็นซองพวกเอกสารพวกใบขับขี่พวก ใบเกี่ยวกับการ์ดสุขภาพอะไรเนี่ยก็ได้นะคะ แยกออกมาจากตังเหรียญนะคะ หรือว่าอันนี้จะเป็นเก็บเศษเหรียญโดยเฉพาะก็ได้ค่ะ คือแยกส่วนนะคะ เพราะว่าอันนี้คือส้มซ่าประสบการณ์ก็คือ ช่างซ่าเอาตังเหรียญ กับ บัตรประชาชนนะคะกับบัตรใบขับขี่ของช่างซ่าน่ะ ไปใส่ในกระเป๋าอันเดียวกันนะคะผลปรากฏว่า เหรียญน่ะ มันขูดไอ้หน้าบัตรประชาชนหรือใบขับขี่ของช่างซ่าน่ะ หน้าเสียเลย หมายถึงหน้าบัตรนะ ต้องไปถ่ายใหม่นะคะ นี่แหละ ทีนี้ช่างซ่าจะมา DIY ให้คุณแม่ๆเนาเย็บมือก็ได้ค่ะ ถ้าไม่มีจักรนะคะก็คือบอกเทคนิคนะคะ มาค่ะ lifestyle by somsa แชร์ไอเดียวันเกิดเกิดขึ้นทุกวันช่างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ มีซิปด้วยนะคะ ซิปอันนึง นะคะ จ้า
เดี๋ยวผมจะ ตัดไฟแป๊บนึงนะครับ
ครับ
โอเคครับพอดีสายไฟมันขาด
อ๋อครับครับ